โซ่สี่แล้วก็ F ลงในช่องถัดมา โซ่สี่ เว้นหนึ่งช่อง ถัก F สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม F ลงในช่องเดิมสาม ครั้ง โซ่สี่ แล้วก็เชื่อมต่อในโซ่ที่สามหนึ่งสองสาม ถักเสื้อขึ้นคอเสื้อลายดอกบัวนะคะ ขึ้นห่วง64ห่วงได้16ลายนะคะใช้ไหม ซัมเมอร์เส้น20เข็มโครเชต์1.6นะคะ